มากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของการประชุมรัฐสภานะคะ พิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะ มาตรา 256 และเพิ่มในหมวด 15/1 เมื่อวานก็จบกันไปแล้ว 1 วัน
ค่ะ
ถกกัน 3 ร่าง แต่ดูเหมือนว่าร่างของพรรคประชาชนจะโดนรุมยำเยอะพอสมควรทีเดียว จะโดนจัดหนักพอสมควรนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้ 12 ชั่วโมงสำหรับการประชุมนะคะวันนี้ประชุมต่อแล้วก็จะมีการโหวตด้วย ในการจัดหนักเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าทางสวพิสิทธิ์บอกว่าเป็นร่างของพรรคประชาชนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเซาะกร่อนแล้วก็บ่อนทำลาย
จริงๆต้องบอกว่า
แรงนะ
สวพิสิทธิ์เนี่ยนะคะอภิวัฒนาพงศ์เขาอธิบายลากยาวเยอะเลยว่าการดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญร่างแก้ไขในส่วนของฉบับของพรรคประชาชนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะไปขัดกับแย้งกับที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติออกมาตรงนี้แหละแล้วก็พยายามจะโยงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องสุ่มเสี่ยงจะไปแก้มาตราหมวด1หมวด2ด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเป็นที่มาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเซาะก่อนบ่อนทำลายไปฟังบางช่วงบางตอนสักนิดหนึ่งนะคะว่าสวพิสิทธิ์เขาว่าอย่างไรกับร่างของฉบับพรรคประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทั้ง3ร่างนี้ผมจะอภิปรายหลักๆคือร่างของพรรคประชาชนเป็นหลักเพราะเป็นร่างที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะขัดหรือแย้งกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจนผมต้องตั้งชื่อร่างของท่านว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญซ้อก่อนบ่อนทำลาย เพราะ มันอาจจะไม่เคารพและไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหลายประเด็นซึ่งผมกำหนดออกมาด้วยกันเป็น6ประเด็น
ค่ะ
กำหนดด้วยกัน 6 ประเด็น ประเด็นที่มีการพูดถึงมีการหยิบยกมาก็คือเจตนาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราหมวด1หมวด2ที่เป็นที่มาของการเสาะก่อนบ่อนทำลายนั่นแหละ
ค่ะ
นะคะในการที่จะชูประเด็นนี้ค่ะ
เพราะว่าทางภูมิใจไทยเองทางเพื่อไทยเองนะคะก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ได้มีการแก้หมวด1และหมวด2 นะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะมีการลงมตินะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะเราเชื่อว่านะคะ3ร่างที่ผ่านเข้าสู่การพิจารณาประกอบด้วยร่างของพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาชน หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าในวาระแรกเนี่ยรับหลักการเนี่ยน่าจะผ่านไปได้แต่พอไปวาระ
ค่ะ
2-3 เนี่ยแหละจะเล่นแหละแปรท่าจะปรับเปลี่ยนอะไรกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะ